ครับหวัดดีตอนตี 5ครับพี่น้องมายามเบ็ดกบครับนี่ โอ้เขามาสามหลังสี่หลังเห็นถือเลยครับนี่ กบหน่อยครับแต่ว่า บวกหนึ่งนั่นผมย่ามมา หกหลังครับได้สามตัวครับนะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ แต่ผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับเยี่ยมน้อยครับ รุ่นนี้แหละครับพี่น้องกำลังเสียบครับ หลานหน่อยมักแห้งครับกระดูกพลอยครับว่า ย่างมาหาหกหลังกำลังเห็นตัวหนึ่งครับ ขาดปากมดครับพี่น้อง เต้นลงเซลสะครับ กบน้อยครับ หลังนี้ก็ล่ำครับ เยี่ยมน้อยคือเก่าแล้วครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ กำลังเสียบคือว่าแล้วครับนี่กำลังดื้อ มันกินเหยื่อหมดบัดนี้มันก็เต้นลงน้ำครับ มันนั่งอยู่ใต้หน่วยเบียดครับ กบหน่อย เล่นเหยื่อครับพี่น้อง หลังนี้ก็ล่ำครับนี่ นั่งจกคออยู่นี่ นี่ครับ กบติดเบ็ดในเหยื่อมันจะขึ้นเข้าเลยครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับพี่น้อง ล่ำครับล่ำ นี่ครับ รุ่นเดียวเลยครับนี่มัน ดาบสองครับ โอ้ลำอีกแล้วครับนี่ ครับ รุ่นเดียวเลยครับ เป็นจะจะบัวนี่ครับรุ่นนี้แล้วครับพี่น้อง ครับเกี่ยมน้อยครับนี่ รุ่นนี้แหละพี่น้องมันเหรียญเต้นเหยื่อนี่ มาน้องที่สองครับ ลำเลยครับ รุ่นนี้แหละครับพี่น้อง พูด โดดลงน้ำเสือครับ เล่นเหยื่อจนหล่นครับ เล่นเหยื่อที่คักพี่น้อง หล่นเหยื่อหมดคำ เบิ่ง มันอมลิ้นซื่อๆครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ตัวดุดครับนี่หล่อนเขาบ่ได้ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มันเหรียญเต็งเงือครับนี่ ร้อนหมดครับ เด็ดบาดอยู่เทิงครับ ดินหลุดที่ครับ บ่เห็นเตรียมขึ้นเลยครับ นี่คือเล่นเหยื่อจนซ้ำหมดครับ กบน้อยเล่นเหยื่อ เก็บนี่ก็หมดแล้วเด้อครับพี่น้องกบก็ได้ซ้ำนี่แหละครับนี่ แต่บางเรื่องนี่ได้อยู่ประมาณโลครึ่งครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่หลายอยู่ครับ ครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ